สวัสดีค่ะเพื่อน ตอนนี้ เราเตรียมลูกพลับที่บ่มนะ กับเหล้าลูกโตๆนะที่เก็บหลังบ้านแม่ย่า มาแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว
1週間前作りました。
หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเหมือนยังไม่หนึ่งสัปดาห์เลยนะ
成功してるかな。成功って何ですか？サクセスですか？
สำเร็จหรือเปล่านะหลงว่างเนี่ย
食べてみるチムドゥール。まずオープン。開ける。
รอบนี้ลูกใหญ่มากเลย น่าจะอร่อยนะ ลูกแบบลูกใหญ่อะดูดูดูลูกใหญ่เลย เดี๋ยวเราค่อยกินทีหลัง แต่ว่าเราเพิ่งกินข้าวมา รอบนี้ให้ลุงรีวิวนะคะ รีวิวลูกพลับ พันฝาดที่บ่มนะคะ ลูกโต กินโชว์ ให้ โอ้โห เพียบเลย
ちょっと洗ってくる。
กำลังพูดถึง ลุงบอกว่า คนญี่ปุ่นเขาปอกเข้าแบบนี้นะเขาบอกว่า ไทยปอกออกบอกไทยเป็นแค่หนึ่งในโลกเท่านั้นแหละที่ปอกออกเพราะว่าการดู YouTube ของช่องอื่นๆมาทั่วโลกแล้วก็เห็นเขาปอก เหมือนญี่ปุ่นน่ะมีประเทศเราอะที่ปอกออกอย่างเดียว ยังไม่เคยเห็นประเทศไหนที่ปอก เหมือนเราเลยนะทางแอฟริกาอะไรนู้นเขาก็ปอกแบบนั้นเหมือนกันน่ะ ก็เลยบอก ไทยเป็นหนึ่งเดียวในโลกใครเจอประเทศไหนก็บอกเลยนะ ให้ชิมดู ก่อนอื่นเราว่าจะไม่กินนะเนี่ย น่ากินนะเพื่อนๆดู มันจะไม่มีเม็ดนะน่ากินมากเลย แล้วมันจะกรอบๆประมาณเนี้ย จะให้ลุง โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
食べてみるな。
ให้ชิมดู เจ็ด
渋いかな、濃いかな。
ขมฝาด เป็นยังไง
うん。
早いすぎる
うん。
ちょうどいい。
うん。
はい。พอดีไหมจะจิ้มดูกลัวเราไม่เชื่อ หวาน หวานกรอบกำลังดี ว่าจะไม่กินพอกินแล้วก็ติดใจ แต่มันก็ยังฝาดนิดนึงรออีกนิดนึงก็จะแบบหวานนิ่มกว่านี้ เราไม่ได้ฝาดมากนะแต่หวาน หวานเยอะกว่าฝาดอ่ะก็คือ แต่เราชอบมันหวานไง ชอบนิ่มกว่านี้นิดนึงแต่ไม่นิ่มมาก อร่อยอ่ะ ชุดนี้อร่อยมากเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหลูกนี้ใหญ่ กินเลยคนไม่กินนะเนี่ย
柔らかいソフト。うん。
อันนี้นุ่มหวาน ทำไมเราไม่มาถ่ายทางนี้เนาะสว่างดี
うん、これ柔らかいね。
อันนี้
ソフトだ。うんうん。
โอ้มุมนี้สว่างดีอ่ะเพื่อนเราไม่ได้มาถ่ายมุมนี้ไม่ใช่แต่ดอกฝั่งนู้นมันรก
成功しました。
ให้เซโก
成功は success だ。
สำเร็จคันแบบนี้นะคะ
おめでとう。おめでとうは何ですか？
ยินดีด้วย
インディーですか？うん。
นี่กินต่อ
うん。
โอเคคลิปนี้มารีวิวแค่นี้
はい。全部食べました。
กินแล้ว
うん、うん、
บ๊ายบาย
うん、うん。
นะ บ๊ายบาย
バイバイ。